สวัสดีครับวันนี้นะครับเรามารู้จักนะครับ ไวอาก้าเมืองไทยนะครับ รับรองว่า ไม่แพ้ไวอาก้าเมืองนอกนะครับมาดูที่ว่าเป็นอะไรนะครับ นี่ครับพี่น้องครับ เห็นไหมครับเห็นเครือคุ้นๆไหมครับ นี่ก็คือ คืออะไรครับ ต้น ต้นตำลึงนะครับ ต้นตำลึง เป็นข้ออย่างนี้นะครับ นะครับเอามาดูขั้นตอนวิธีการทำนะครับ นี่ครับเราสี่สิบ ที่มีเป็นยาสามัญประจำบ้านเราอยู่แล้วนะครับ เราก็ทำความสะอาด ต้นตำลึงนะครับที่มีลักษณะอย่างนี้จะสุดยอดเลยนะครับ ปกติส่วนมากจะเป็นเถาใหญ่ นะครับถ้าข้อเป็นปมๆอย่างนี้ จะสุดยอดนะครับ เราก็มาสับหั่นธรรมดานะครับ หั่นไป สับไปสับไปนะครับ สับไปเรื่อยๆนะครับ มาเก็บ นะครับทำความสะอาด แล้วก็เราก็จะ ทำการ ดองนะครับดองเหล้า เป็นการดองเหล้าดื่มนะครับนี่สังเกตไหมครับ เป็นเถาเครือตำลึงเรานี่เองนะครับ ทดลองดูนะครับ ใช้ได้ผล นะครับเราก็มา จับยัดใส่ขวดเลยนะครับเพราะว่า เพื่อเป็น เป็นขวดยาดองไม่ต้องหาอะไรยากครับ ซื้อมาขวดน้อยนึงก็ จับยัดลงไปครับยัดลงไป ทั้งราก ทั้งต้น ทั้งต้นใหญ่ต้นเล็กนะครับ เอาพอประมาณนะครับพอประมาณ เพราะว่า ตัวยาหรือว่า จะเยอะมากนะครับ เพราะว่าสิบห้าวันนะครับเราจะเก็บไปสิบห้าวันนะครับเห็นไหมครับเห็นสังเกตไหมครับ นะครับจะเข้า ตัวเครื่องเข้ายาแล้วนะครับ เก็บไว้สิบห้าวันตอนนี้นะครับ เก็บไว้เลย นะครับ เมื่อพบเมื่อครบสิบห้าวันแล้วนะครับ ก็เชิญ พี่น้องนะครับ ผู้ชายของเรานะครับคนละเป๊กวันละเป๊กนะครับ วันละเป๊กนะครับ รับรองได้ผลแน่นอนนะครับทดลองดูนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม ช่องเราไว้ด้วยนะครับ มีอะไร